สวัสดีครับ วันนี้พามาชม MU-X อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Phantom Collection นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ทำมาด้วยกันสองสีนะครับ ก็คือสีเทานะครับกับสีขาวมุกนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะพิเศษไปมากกว่าในรุ่นของ Ultimate นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรุ่น Ultimate ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปละ แต่อันนี้ก็เหนือกว่ารุ่นท็อปไปนิดนึงโดยทำเป็นรุ่นพิเศษ แต่ว่ามีแค่สองสีนะครับ คันนี้นะครับที่ถ่ายอยู่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะบวกเพิ่มราคาสีไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับว่าตัวนี้นะครับมีตกแต่งอะไรเพิ่มบ้างนะครับ คันนี้บอกก่อนนะครับเป็นรถของน้องเออทีมงานนะครับในโชว์รูมนะครับ ก็ไม่ได้ถามข้อมูลมาเป๊ะนะครับ แต่ว่าเท่าที่แต่งเห็นเนี่ยก็จะพอทราบอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เลยขออนุญาตน้องถ่ายรอบๆคันแล้วก็รีวิวให้ดูสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนนะครับ ด้านนอกเนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นของเลนโซ่นะครับเลนโซ่เนี่ยเขาก็จะมีหลายซีรีส์ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในซีรีส์เยเกอร์เวนตุสนะครับ ขนาดของล้อนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยาง สองหกห้า นะครับ ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นยางของโตโยต้านะครับ แล้วก็เสริมหล่อนะครับด้วยคิ้วล้อ คันนี้ทั้งคันนะครับทำที่ร้านน้ากมลทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างที่เห็นก็เป็นเซ็ตที่ร้านน้ากมลหมดเลย คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อเนี่ยไม่ได้เป็นใหญ่มากนะครับ ก็จะรับกับล้อแล้วก็ทรงของรถพอดีนะครับ คิ้วล้อขนาดนี้ก็จะอยู่ประมาณที่ สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยครับจะมีเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นปีกนกไปด้วยนะครับ เป็นเซตของ Profender ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆรอบคันแล้วกันนะครับ คันนี้มีการ เซตมาด้วยนะครับ ก็คือ โหลดข้างหน้าจะนิ้วครึ่งแล้วก็ข้างหลังเนี้ยสองนิ้ว set up ด้วยโช้คของ Profender นะครับ ให้ดูช่วงล่างนิดนึงครับ เขาจะใส่กันโคลงไปด้วยนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้มีแต่งอะไรเพิ่มครับ เดิมๆ จากโรงงานเลยครับ ที่เปลี่ยนด้านนอกเห็นได้ชัดเจนก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็ก สีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็เสริมด้วยคิ้วล้อ แล้วก็จัดทรงโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้ว ข้างหลัง สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในภายในนี้จะเป็นเดิมๆเลยนะครับ ของ ของรุ่น Phantom Collection เนี่ย ภายในเหมือนกับในรุ่นของ Ultimate แหละครับ เพียงแต่ว่า เบาะเนี่ย เบาะก็จะเป็น Coolmax เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ ภายในก็เน้นเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยแผงประตูก็เป็นเน้นสีดำนะครับ ล้อเดิมของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแม็กที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็คันนี้มีแอบ แอบเติมนะครับคันเร่งไฟฟ้าไปด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากติดเพิ่มนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยหรือเข้ามาติดที่โชว์รูมได้เลยนะครับคันเร่งไฟฟ้า ขับขี่สนุกกว่าเดิมแน่นอนครับ รุ่นนี้นะครับ ได้พวก multifunction ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ Cruise Control Speed Limit หรือว่าพวกระบบ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ที่แป้นพวงมาลัยเนี่ยได้มาหมดแล้วนะครับ ความสะดวกสบายก็ครบครันนะครับ ด้านหลังครับ ให้ดูสีนิดนึงสีเทา สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการประหยัดงบประมาณในการออกรถนะครับ ก็สามารถ ดาวที่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ก็ออกรุ่นนี้ได้แล้วครับ แต่ว่า ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยจะไม่ได้รวมชุดแต่งชุดนี้นะครับ ถ้าอยากได้ชุดแต่งพร้อม เซตของโช้ค Profender นะครับ ล้อแม็กแล้วก็คิ้วล้อนะครับ ก็ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็อยู่ประมาณแสน แสนหนึ่งหมื่นนะครับ แสนหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็จะได้เซตแบบนี้เลยนะครับ แสงสะท้อนนิดนึงนะครับด้านหลังตอนเย็นเลยหมุนแบบนี้แล้วกันให้ดูนะครับ MU-X เนี่ยครับเวลาพอจัดทรงแล้วครับ มันก็ดูเข้ารูป สวยขึ้นนะครับ ลูกค้าหลายคนชอบ เอาไปแต่งไปเซ็ต เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างดีกว่านะครับนี่ พอจัดเข้าเข้ารูปเข้าทรงอะมันก็โหลดนิดนึงก็สวยขึ้น เพราะเดิมจะสูงสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีคันไหนแต่งสวยๆหรือว่ามีโอกาสได้ถ่ายผมก็จะพยายามถ่ายแล้วก็ นำมาลงให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ